ที่อาคารสถาบันพัฒนาและส่งเสริมการศึกษาระดับอุดมศึกษาเพื่อการขยายโอกาสเทศบาลเมืองเบตงนานาชาติชั้นสองอำเภอเบตงจังหวัดยะลาเป็นวันที่เปิดรับสมัครเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกเทศบาลในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาที่ครั้งนี้กำหนดให้มีการรับเลือกตั้งในเขตเทศบาลเมืองเบตงหนึ่งแห่งเทศบาลตำบลธารน้ำทิพย์หนึ่งแห่งโดยกำหนดรับสมัคร แปดถึงสิบสอง กุมภาพันธ์และเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บรรยากาศในการรับสมัครวันแรกเป็นไปด้วยความคึกคักบรรดาผู้สมัครนายกเทศมนตรีและสมาชิกเทศบาลต่างพากันออกมาก่อนเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีอันเป็นเวลาเริ่มเปิดรับสมัครเลือกตั้งซึ่งเช้านี้ผู้สมัครนายกเทศมนตรีเมืองเบตงมาด้วยกันสามคนประกอบด้วยนายซาบรีแดเมาะอดีตรองนายกเทศมนตรีเมืองเบตงนายช้ายวงนิตยลับอดีตข้าราชการผู้อำนวยการกองช่างเทศบาลเมืองเบตงและนายสกุลเล่งลักกุลอดีตประธานหอการค้าจังหวัดยะลาสาขาเบตงรวมถึงผู้สมัครสทที่มาก่อนเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีทำให้กรรมการการเลือกตั้ง ได้ให้ผู้สมัคร พูดคุยตกลงกันว่าจะสามารถตกลงกันได้หรือไม่หรือจะใช้วิธีการจับฉลากซึ่งผู้สมัครได้ตกลงกันคือนายซาบรีแดเมาะได้สมัครก่อนเป็นลำดับที่หนึ่งและได้หมายเลขหนึ่งส่วนนายช้ายวงนิตยลับได้สมัครเป็นลำดับที่สองได้หมายเลขสองและนายสกุลเล่งลักกุลได้สมัครเป็นลำดับที่สามได้หมายเลขสามซึ่งการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเมืองเบตงในวันนี้นายวิโรจน์อินทโมนีผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมรักษาราชการแทนปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองเบตงผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำอำเภอเบตงจังหวัดยะลามาร่วมสังเกตการณ์ในการรับสมัครในครั้งนี้อีกด้วย